สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉัน เกวรินทร์อินแก้ว ในรายการเสน่ห์กรุงเทพ วันนี้ดิฉันจะขอพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับชุมชนแห่งหนึ่ง ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนัก แต่มีกลิ่นอายความคลาสสิก และเสน่ห์ซ่อนอยู่ นั่นก็คือ ชุมชนกุฎีจีน ชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของริมแม่น้ำเจ้าพระยา ชื่อของชุมชนกุฎีจีน มาจากที่พ่อค้าชาวจีนมาหยุดตรวจสภาพเรือสินค้า ก่อนจะเดินทางต่อไปยังกรุงศรีอยุธยา จึงได้มาสร้างศาลเจ้าเอาไว้ และในศาลเจ้ามีพระภิกษุจีนมาพำนักอยู่ จึงเป็นที่มาของชื่อกุฎีจีน ต่อมาพ่อค้าชาวฝรั่งและชาวมุสลิม เมื่อต้องมาพักแรมที่ย่านนี้ ก็จะนำเงินที่ได้จากการค้าขายมาสร้างศาสนสถานของตนเอง ในชุมชนแห่งนี้จึงมีทั้งวัด ศาลเจ้า โบสถ์คริสต์ และมัสยิดอยู่ในที่เดียวกัน ถือเป็นย่านพหุวัฒนธรรมที่มีการอยู่รวมกันมากถึง 3 ศาสนา 4 ความเชื่อ มากที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเลยทีเดียว พื้นที่บริเวณย่านกุฎีจีน เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูง ทั้งทางด้านกลุ่มชาติพันธุ์ วิถีชีวิต ความเชื่อ และประเพณี เป็นสถานที่ที่มีความกลมกลืนของผู้คนหลายเชื้อชาติ หลายศาสนามาอยู่รวมกันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ คนในชุมชนมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอด แม้แต่เรื่องการเมืองก็ไม่มีการแบ่งแยก ชาวชุมชนจะเคารพในสิทธิส่วนบุคคลในการตัดสินใจเลือกผู้แทน ไม่ก้าวก่ายกันในด้านความคิด และไม่ให้ความแตกต่างเรื่องศาสนา หรือเชื้อชาติเป็นตัวทำลายมิตรภาพ เพราะการอยู่ร่วมกันหลายศาสนาไม่ใช่ปัญหาของชุมชนนี้ ทุกคนเป็นเพื่อนกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน และมองว่าความแตกต่างทางศาสนาไม่ใช่ความแตกแยก การมาที่นี่จึงเหมือนการได้มาเรียนประวัติศาสตร์
คุณผู้ฟังได้รู้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับชุมชน และพิพิธภัณฑ์กุฎีจีนไปแล้ว บางคนที่ยังไม่รู้จัก หรือยังไม่เคยไป คงจะนึกภาพสถานที่และบรรยากาศภายในชุมชนไม่ออก เพราะฉะนั้น เราจะทำให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพสถานที่ และได้รู้สึกเหมือนร่วมเดินทางไปกับเราให้มากขึ้น ว่าชุมชนนี้เป็นอย่างไร ลองหลับตาฟัง และจินตนาการไปพร้อมกันนะคะ
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ฟังเดินไปที่พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้เดินเข้ามาในชุมชนกุฎีจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ดิฉันเห็นอยู่ข้างๆ ก็คือภาพวาดกำแพงแผนที่ของชุมชนกุฎีจีน พอเดินมาสักพักนะคะ ก็จะเห็นร้านอาหารป้าอัมพันธ์กุฎีจีนซอย3ที่มีทั้งขนมฝรั่งกุฎีจีน ขนมก๋วยตั๊ดและขนมกุนสลัง แต่ขนมที่เป็นที่รู้จักกันอย่างมากในชุมชน คือขนมฝรั่งกุฎีจีน ที่เป็นขนมโบราณเก่าแก่ มีอายุร่วม 200 ปี ซึ่งวิวัฒนาการในการทำมาจากการใช้เตาอบแบบสมัยโบราณ จนถึงการอบด้วยไมโครเวฟ ปัจจุบันบางรายยังคงใช้เตาอบแบบโบราณ คงความเป็นเอกลักษณ์ และใช้สูตรพิเศษที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ขนมฝรั่งกุฎีจีน เป็นขนมไทยที่หายจากประเทศไทยไปนานแล้ว ในอดีตประเทศไทยได้รับขนมฝรั่งกุฎีจีนมาจากฝรั่งเศส จนมารุ่งเรืองในสมัยรัชกาลที่ 5 คุณลักษณะพิเศษของขนมฝรั่งกุฎีจีน คือลักษณะของเนื้อขนมที่มีความกรอบนอกนุ่มใน หวานหอม การทำขนมฝรั่งกุฎีจีนต้องอาศัยความชำนาญและความเอาใจใส่เป็นพิเศษ แหล่งที่มาการทำขนมกุฎีจีนสืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษ ปัจจุบันคงเหลือครอบครัวที่ยังทำขนมนี้ไม่มากนัก หากขนมฝรั่งกุฎีจีนนี้ไม่ได้ถูกถ่ายจากรุ่นสู่รุ่น ก็อาจจะหายไป คงน่าเสียดายมากเลยนะคะ ที่เราไม่ได้ลิ้มรสขนมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้อีก และขณะนี้ดิฉันก็ได้เดินมาที่กลางซอยของชุมชนบ้านกุฎีจีนแล้วนะคะ ก็ได้มาอยู่ตรงที่บ้านสกุลทอง ชุมชนกุฎีจีน ที่มีทั้งอาหารสยาม โปรตุเกส ของว่างชาววัง ทั้งในวังและนอกสถานที่ และทางนี้ยังมีดารามากหน้าหลายตาที่เข้ามาชิมและมาท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ พอเราเดินลัดเลาะซอยเข้ามาแล้วนะคะ จะพบกับป้ายของพิพิธภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปไก่สีแดง ภายในบ้านจะเป็นบ้านไม้ราชลุ และพื้นกระเบื้องแบบโปรตุเกสลายดอกไม้สีน้ำเงินขาวสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ฟัง พอเดินเข้าไปภายในบริเวณชั้นล่างของบ้านนะคะ จะพบกับร้านกาแฟที่บรรยากาศร้านเต็มไปด้วยต้นไม้รอบๆทำให้ดูธรรมชาติและเงียบสงบ และพอเดินเข้าไปอีกนะคะ จะเจอกับมุมขายของที่ระลึก ที่ทางพิพิธภัณฑ์ได้จัดไว้ให้ผู้คนเข้ามาเลือกซื้อจับจ่าย ที่มีทั้งโปสการ์ด กระเป๋าผ้าที่ราคาเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางพิพิธภัณฑ์ยังจัดมุมไว้ให้ผู้คนมานั่งจิบกาแฟชิลๆกันอีกด้วยค่ะ และพอเราเดินขึ้นมาบริเวณชั้น2ของบ้าน จะพบกับพิพิธภัณฑ์กุฎีจีน ที่มีทั้งรูปปั้น เรือเนาของวาสโกตากามา และโมเดลจำลองมหาวิหารเจโรมิโน พอเดินเข้ามาอีกนะคะ จะเจอกับเรือพระที่นั่งศรีสมานชัยกิ่งพื้นดำ หรือเรือพระราชพิธีสมัยอยุธยา ทั้งนี้นะคะยังมีของคนภายในชุมชนในยุคสมัยอดีตที่มีอยู่จริงๆด้วยค่ะคุณผู้ฟัง และพอเราเดินขึ้นมาที่ชั้น 3 ของพิพิธภัณฑ์นะคะ จะเจอกับดาดฟ้าที่สามารถมองวิวสูงของชุมชนกุฎีจีน ที่เห็นทั้งโบสถ์วัดซันตาครูซแม่น้ำเจ้าพระยา และวัดกัลยาณมิตรวรวิหารอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคงพอจะนึกภาพสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ อย่างพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนไปแล้ว คงกำลังจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าประวัติความเป็นมารวมไปถึงของเก่าๆที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนนี้ มีเรื่องราวที่มาที่ไปอย่างไร เราจะไปสัมภาษณ์คุณนาวินีพงษ์ไทย ซึ่งเป็นทั้งเจ้าของ และผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนแห่งนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุมาลีกลิ่นชูกร วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนาวินีพงษ์ไทย หรือป้าตอง ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านและผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีน ที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์กับรายการของเรา และได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนให้กับคุณผู้ฟังของเรา เรามาฟังเขากันเลยดีกว่าค่ะ ดิฉันขออนุญาตเรียกว่าป้าตองนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อยากทราบว่าทำไมสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนถึงเป็นรูปไก่คะ
คือว่าโปรตุเกสเนี่ยเขามีไก่เป็นสัตว์สัญลักษณ์ใช่ไหมคะตอนนี้ชุมชนบ้านเราเนี่ยเป็นชุมชนพวกเชื้อสายโปรตุเกสอาศัยอยู่เราก็เลยออกแบบใหม่เป็นโลโก้ของเราเองเป็นไก่สยาม
ค่ะ แล้วของในพิพิธภัณฑ์นี้ส่วนมากรวบรวมมาจากที่ใดบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีสมมุติเป็นชั้นประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็จะเป็นของที่เราจัดทำขึ้นเพราะเราไม่สามารถจะหาของดั้งเดิมได้แต่ว่าถ้าเป็นชั้นที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เกี่ยวกับชุมชนเนี่ยเราก็เป็นของที่เราเก็บเอาไว้จากของปู่ย่าตายายที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วเราไม่อยากทิ้งอะค่ะก็เลยเก็บไว้แล้วก็มีท่านผู้ที่มีใจอยากจะบริจาคท่านก็บริจาคมาให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วอย่างของในพิพิธภัณฑ์บางชิ้นเนี่ยเป็นของที่มาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริง ไม่ทราบว่าป้าตองมีวิธีการดูแลอย่างไรให้มีสภาพคงอยู่ดีถึงปัจจุบันคะ
ก็ของส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะมันเป็นของที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเคยใช้ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นท่านก็ดูแลรักษาของท่านมา พอท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราก็เก็บไว้ในห้องซึ่งมันก็ไม่ได้ถูกแดดถูกฝนเนาะเวลานานวันดีคืนดีเราก็ไปปัดฝุ่นสักทีนึงทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วปกติมีคนมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนเยอะไหมคะต่อหนึ่งวัน
คือแต่ละวันเนี่ยสมัยก่อนก่อนโควิดเนี่ยก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะเกินที่เราจะคิดคือถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยก็อาจจะไม่เยอะเท่าไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกับตัวเราเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเยอะแล้วเสาร์อาทิตย์ก็ยิ่งเยอะ
ค่ะ
พอหลังจากเหตุการณ์โควิดแล้วเนี่ยก็ลดลงไปตกครึ่งอะครึ่งค่อนเลยอะค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงเลือกที่จะจัดทำพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนให้คนเข้าชมคะ
คือตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำพิพิธภัณฑ์ชอบพิพิธภัณฑ์อยู่แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเนี่ยสักวันหนึ่งในชีวิตคงจะต้องทำพิพิธภัณฑ์ให้ได้ พอเราคิดว่าเราจะทำเนี่ยที่บ้านก็เห็นกันด้วยหมดทุกคนไม่มีใครคัดค้านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้อง ทำสักทีเถอะพิพิธภัณฑ์และอีกอย่างหนึ่งเราอยากให้เด็กๆที่เนี่ยที่อยู่ที่เนี่ยได้รู้ประวัติศาสตร์ดูรู้รากเหง้าของเขาด้วยว่าเป็นยังไงทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่และพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงเปิดให้เข้าชมฟรีคะ
คือจริงๆแล้วอ่ะเราคิดว่าเรามีคนเข้ามาชมเลยเราก็ดีใจอยู่แล้วมาชมฟรีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยๆเราเกษียณมาแล้วอายุเยอะแล้วเนี่ยควรจะทำอะไรให้สังคมบ้าง ก็เลยคิดว่าเออเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ชมฟรีเนี่ยแล้วอย่างพวกหนูมาทำรายงานหรือมาทำวิจัยอะไรพวกเนี้ยก็ยินดีจะเป็นวิทยากรให้หรือก็ยินดีที่จะเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลเท่าที่ทราบได้
ค่ะ คือตอนนี้ได้เปิดให้เข้าชมฟรีแล้วมีหน่วยงานไหนบ้างคะที่ได้เข้ามาสนับสนุนในส่วนตรงนี้บ้างอะค่ะ
คือถ้าสนับสนุนเรื่องการเงินเนี่ยไม่มี แต่ว่าถ้าสนับสนุนเรื่อง ประชาสัมพันธ์เรื่องความสะดวกหรือความช่วยเหลืออื่นๆเนี่ยก็จะได้เยอะการท่องเที่ยว ก็ได้การท่องเที่ยวก็จะส่งเอกสารมาให้เราตลอดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็ทางเขตก็จะมีมาให้อำนวยความสะดวกเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะประชาสัมพันธ์ให้เราตลอด
ค่ะ ทำไมชุมชนนี้ถึงมีคนหลากหลายเชื้อชาติมาอยู่รวมกันได้คะ
คือตรงเนี้ยเดิมเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นขนอนคือที่สำหรับจอดเรือของพวกที่จะมาค้าขายในอยุธยาเนี่ยค่ะเสียภาษีก่อน อันนี้มันก็จะมีหลากหลายชาติพันธุ์นะที่มาที่เนี่ยบางคนก็อยู่นานบางคนก็มีครอบครัวที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ที่จริงๆเป็นทางการเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยพระราชทานที่ดินให้ทหารโปรตุเกสที่ช่วยกันสู้รบกู้เอกราชมาเนี่ยที่ยังเหลือชีวิตอยู่เนี่ย ก็ได้อยู่ที่นี่สร้างชุมชนสร้างโบสถ์ค่ะ
ค่ะ อยากถามป้าตองว่าอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังของรายการของเรานะคะที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนบ้างไหมคะ
ก็ อยากจะเชิญให้ท่านที่สนใจเนี่ยมาแวะดู ชีวิตของชุมชนเราซึ่งก็จะไม่เหมือนชุมชนอื่นค่ะแต่ละชุมชนก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างของเราก็มีเอกลักษณ์ในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกิน มีประเพณีมีอะไรที่เป็นของเราเองที่มัน เป็นพวกสยามโปรตุเกสค่ะกึ่งกึ่งสยามกึ่งโปรตุเกสแล้วเรามีจีนด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มีจีนด้วยเราก็จะปนเปเป็นเอกลักษณ์ของเราที่นี่ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณคุณนาวินีพงษ์ไทยมากๆค่ะผู้ที่เป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนนะคะที่ได้สละเวลามาให้สัมภาษณ์กับทางรายการของเราและทำให้คุณผู้ฟังได้รับความรู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนขอบคุณมากๆค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวความเป็นมาจากพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีน จากที่ได้สัมภาษณ์คุณนาวินีพงษ์ไทยไปแล้ว เราจะเห็นได้ว่า เพราะช่วงโควิด -19 จึงทำให้พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนคนน้อยลง และอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนหลงลืมชุมชนแห่งนี้ไป แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ในตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เราจึงอยากเชิญชวนคุณผู้ฟังไปสัมผัสบรรยากาศ สถานที่ที่รวบรวมของเก่าๆภายในชุมชน จากรุ่นสู่รุ่น อย่างพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีน และเรียนรู้การอยู่ร่วมกันของผู้คนทั้งสามศาสนาที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน วัฒนธรรมการเป็นอยู่ที่แตกต่างจากชุมชนอื่น จะน่าสนใจมากแค่ไหน คุณผู้ฟังคงต้องลองไปสัมผัสด้วยตนเอง หากคุณผู้ฟัง ฟังและสนใจจะไปเที่ยวหาความสงบสบาย พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนนี้ อาจจะเป็นอีกตัวเลือกแห่งหนึ่งให้กับคุณผู้ฟังได้ การจะเข้าชมพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนแห่งนี้ สามารถเข้าชมได้ในวันเวลาทำการ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 18 น.ปิดเวลาทำการในวันจันทร์ โดยเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และภายในพิพิธภัณฑ์ยังมีจุดจำหน่ายสินค้าของที่ระลึกมากมาย ให้คุณผู้ฟังได้มีติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วยค่ะ และสำหรับวิธีการเดินทางที่จะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีน มีวิธีการเดินทางได้โดยนั่ง BTS ลงสถานีสะพานตากสิน ต่อเรือด่วนเจ้าพระยา ลงที่ท่าสะพานพุทธ แล้วต่อเรือข้ามฟากท่าอัสดาง ไปลงที่ท่าวัดกัลยาณมิตร ถึงแล้วจะมีทางเดินเลาะไปยังชุมชนกุฎีจีน ส่วนคุณผู้ฟังที่เดินทางโดยรถส่วนตัว สามารถจอดรถได้ที่วัดกัลยาณมิตร และสามารถเดินมายังชุมชนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ รายการเสน่ห์กรุงเทพก็ได้หมดเวลาลงแล้ว อาทิตย์หน้ารายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปที่ไหน รอติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันและคุณสุมารีขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ